ทีมข่าวรายการนุชฟลายวันนี้มาอยู่ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับมาดูเกษตรกรเขาปลูกถั่วเขียวดกมากมายสุรเชษฐ์มากรไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับ
คุณชัยสวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห โอ้จะพาย
วันนี้เป็นหวีเป็นหวีเลย
พายกล้องมาด้วยนะวันนี้
อ่า
พิสูจน์พิสูจน์
พิสูจน์เลย
พิสูจน์ดู
นะครับ วันนี้เป็นหวี
อะไรอ่ะ
อืมถั่ว
เขาเรียกเป็นหวีเหรอ
มันมันมันดกเป็นหวีเลย
แล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเกษตรกรจะเล่าให้ฟังนะครับมาทักทายเกษตรกรอยู่ข้างๆผมนี่แหละสวัสดีครับคุณพี่ครับ
อ่าเดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับครับสวัสดี
ชื่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อ
เลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
มนัสบัวโฮมครับ
ครับ
คุณมนัส
นามสกุลบัวโฮม
คุณมนัสนะ
ครับ
บ้านอยู่เลขที่
ห้าเก้าหมู่แปด
อ่า
ตำบลหนองไผ่
อำเภอ
อำเภอหนองไผ่
จังหวัด
จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
โอ้ต้องต้องถามกันให้ถึงที่ต้องรู้ว่าโอ้อยู่ตรงไหนเพราะต้องตรวจสอบได้
จะได้เป็นพยาน
ถ้าเป็นพยานไงวันนี้พยานมาเยอะรวมทั้งผู้แนะนำด้วยเริ่มต้นที่
นะ
ครับผมสวัสดีครับผมลุงอนันต์ช่างเพลงครับผม
ครับผมครับ
ครับผม
อยู่เพชรบูรณ์เนี่ยนะ
ครับผมใช่
โน่นแม่ทีมใหญ่
ครับผมแม่ทีมใหญ่ครับแนะนำตัวครับ
ครับผมทวีศักดิ์อ่องเภาครับผู้บริหารศูนย์อำเภอบางลากและก็จังหวัดพิจิตรครับผม
ออกทีวีบ่อยนะคนเนี้ย
ครับ
<laughs> ด้านหลังนี่พยานทั้งนั้นเลยอ่าแนะนำชื่อนามสกุลครับ
อุทิศ
ชื่ออะไร
อุทิศจำรัดลาภครับ
ครับ
อ๋อ
อยู่ที่หนองไผ่เนี่ยนะฮะ
อยู่ที่หนองไผ่ครับ
ครับผมครับแล้วนี่พยานทั้งนั้นเลยชื่ออะไรฮะ
สำริด จำรัสลาภค่ะ
ครับมาทีละคนเลยครับชื่ออะไรครับ
อ๋อ
จันยาดงดูค่ะ
คุณจันยานะด้านหลังใส่แว่นสีดำ
อ๋อ
ครับร้อยตรีถนัดพิมพ์แสนครับนุชโฟไลท์พิษณุโลกครับ
อ่า
โอ้มาจากพี่โลกมาดูเลยแล้วด้านหลังนู้นก็เป็นพยานทั้งนั้นแหละ ต้องถามคุณพี่ครับตรงนี้ตรงนี้ก็คือถั่วเขียว
ครับ
ทำเป็นครั้งแรกหรือว่าทำมานานแล้วเนี่ย
เพิ่งทำครับ
เพิ่งลองเลย
ครับ
นี่ต้อง
ลองแล้วดีเลย
ลองแล้วทีเดียวจบเลยนะ
ครับ
ประสบความสำเร็จเลยรู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไง
ภูมิใจ ก็ หัวหน้าเกษตรตำบล เขาแนะนำครับ
เหรอฮะ
ครับ
หัวหน้าเกษตรตำบลเขาแนะนำมา
ครับ
แล้วใครแนะนำหัวหน้าเกษตรตำบลแล้วฮะ
ลุง
ลุงอนันต์
ลุงอัน
โอ้
ลุงกันนะ
ครับผม
ไปแนะนำเขา
ครับผม
แนะนำเขายังไงลุงนัน
ก็ตอนแรกก็แนะนำคือเราก็เอานุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่งสูตรสองให้เขา
อ่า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 
นะฮะ บอกก็ลองไปใช้ดูลองแนะนำเกษตรกรดูนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับครับแล้วก็ผลอย่างที่เห็นนี่คือเกษตรกรก็เอามาใช้ต่อ
อ่า
ครับผม
ทีนี้ต้องมาเจาะลึกว่าวิธีการใช้พอเขาแนะนำเกษตรตำบลเขาบอกให้ใช้แล้วพี่ใช้ยังไงอ่ะเริ่มต้น
เริ่มต้นก็ใช้สูตรหนึ่งครับ
นี่นะ
นี่นะนี่นะ
ครับ
อ่า
เออ
หนึ่งอย่าง
อ่า
ขวดสีเงินเนี่ย
นี้ใช่ไหม
อ่าสูตรหนึ่ง
ครับ
อ่ะยังไงต่อ
อ่า อ่า
แล้วก็พอเริ่มออกดอกก็มาใส่สูตรสอง
นี่
เฮ้ยสูตรสองเนี่ยนะ
เคล่าใช้ไหมเคล่า
ใช่ครับ
นั่นไหนไหน
นะเชื้อรา
อย่างนั้นเกียร่า
เคล่าอยู่ไหน
นี่อยู่นี่นี่ไงนี่ไง
เกียร่าอยู่นี่นี่ก็ใช้
ป้องกันเชื้อรา
ครบสูตรครบ
ครับผม
ครบสูตรเลย
สูตรเลยนั่นนั่น
สูตรครับผม
อัตราส่วนในการใช้
เออ หนึ่งซีต่อน้ำสี่ลิตรครับ
โอเค
อ่า
นิดเดียวนะ
ถูกต้องอ่ะ
ได้
น้อยไหม
ครับ
นิดเดียว
ก็นิดเดียวครับ
นิดเดียวนะ
ครับ
ทีนี้ต้องถามว่าตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งเห็นตอนนี้คือเก็บจะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ไม่ได้ใช้เลยครับ
นี่
อะไรนะพี่อีกทีที่
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยใช้อะไรเลย
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
มัน
ปุ๋ยกระสอบอะนะ
ครับ ปุ๋ย
ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
ปกติ โอ
ปุ๋ยเกล็ดก็ไม่ได้ใช้ครับ
้ ปุ๋ยเกล็ดก็ไม่ได้ใช้
ล้วนๆนุชฟอร์ไลฟ์ล้วนๆเลยใช่ไหม
ครับ
อ
ฉีดืพ่นในอัตราระยะกี่วันที่จะฉีดครั้งหนึ่ง
ม
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวัน
ครับ
เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ สวยงามขึ้นครับ
สวยงามขึ้น
ครับ
อะไรสวยอ่ะ
ถั่วครับ
ถั่วนะไม่ใช่เมียที่บ้านนะ
ครับ ครับ
ไม่ฉีดถั่ว
ครับ
ถั่วสวยขึ้น
ครับ
ต้นมันเป็นไง
ต้นแข็งแรงดีครับ
ต้นมันเนี่ยนะ
ครับ
เหรอฮะการแตกยอดเป็นไง
ก็ดูกระแตกได้เยอะดีกว่าของเจ้าอื่นครับ
นี่ไงนี่ไง
เหรอ
ครับ
นี่นี่มาดูนี่
ใบมันเขียวดีไหมเนี่ย
นี่ดูสิเนี่ยดูสิ
นี่มาดูนี่เป็นหวีเลยนี่
ดูสิเนี่ยเดินเป็นหวีเลยเนี่ยดูสิเนี่ยโอ้โห
ใบมันเขียวไหม
เขียวครับ
เนี่ยเนี่ย
เหรอ
ครับ
มันเขียว
อ่า
โอ้หลายชั้น
กว่าต้นถั่วในละแวกนี้ที่เขาปลูกทั่วไปไหม
ครับ ครับ
เขียวกว่าเหรอ
เขียวกว่าครับ
เขียวกว่าที่เขาปลูกทั่วไปในละแวกนี้
ครับ
มันมีหลายชั้นด้วย
โอ้เหรอฮะ
ครับ
สี่ห้าชั้นครับ
เหรอฮะ
สี่ห้าชั้นโอ้โห
พอเริ่มออกดอกปั๊บนี่เริ่มใช้สูตรสองแล้ว
ครับ
ฉีดพ่นในอัตราเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
เหรอกี่ครั้งรวมแล้ว
สี่ครั้งแล้วครับ
ก็สรุปแล้วสูตรหนึ่งในสาม
ครับ
สูตรสองในสี่ครั้ง
ครับ
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ใช้เลยครับ
และณวันนี้ก็เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวเราลงมาดูใกล้ๆเลยฮะนี่ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมเนี่ยนะนี่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวย่อตัวลงมาดูเลยนี่อ่ะพยานฮะพี่ทวีศักดิ์มาดูลุงอนันต์มาดู
ครับผม
อันนี้คือถั่วเขียวใช่ไหม ดูให้ดูสภาพก่อนใบเป็นไงสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์ครับเขียวนวลดีครับ
เหรอฮะ เขียวนวลเลยนะ
ครับ
โอ้สำนวนดีว่างั้นเถอะโอ้แล้วฝักล่ะฝักล่ะ
ฝักก็ใหญ่ยาวครับ
เหรอ
ครับ
ปกติมันเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่เป็นอย่างนี้ครับสั้นอย่างนี้
พบ มันสั้นๆเหรอ
ครับ
เปรียบเทียบกับแปลงข้างๆที่เขาปลูกถั่วเขียวกันละแวกนี้เป็นไงคุณพี่
ก็ดูมันก็ดกกว่าของเขาอยู่ครับ
ดกกว่า
ครับ
ดกกว่าดีกว่า
ครับ
ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ใช้เหมือนเขาเจ้าอื่นเลยครับ
เหรอลดต้นทุนไหมเงี้ย
ลดครับลดเยอะเลย
เยอะไหม
ครับ
ลดเยอะเลยอ่ะ
ครับผม
ดีใจไหมเนี่ยคนแนะนำกันตรงนั้น
ครับผมดีใจมากครับ
ดีใจมากเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์นะคุณชาย
ครับ
มัวไป วิ่งไปดูดีใจ
อืมปื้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 ม
ปลื้มปลื้มครับ
คุณชายลองดูที่ว่าเม็ดมันเป็นไง
โอ้ โหมัน มันเป็นชั้นๆเลยอ่ะ
ขออนุญาตเปิดดูแล้วก็แหวกดูได้ไหมเขาเรียกแหวกป่ะ
นั่น นี่นี่นี่มาเลย
ที่เขาไม่ใช้ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเขาต้องการพิสูจน์ว่า
โอ้ เอาเหรอ
นุชฟอร์ไลท์น่ะ
โอ้เหรอ
เจ๋งจริงดังคำเล่าลือไหม
เหรอ
อืม
ครับผม
โอ้เหรอฮะ
แล้วแล้วเจ๋งเนี่ย
โอ้แล้วเจ๋งไหม
ครับ
เหรอฮะ
โอ้โหนี่เม็ดเต็มเลย
นี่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 
ครับ
นี่มาดูมาดูดูดู
นี่เม็ดเต็มแบบนี่นี่มาดู
มาดูครับ
เม็ดเต็ม
เม็ดเต็ม
ครับ
เม็ดใหญ่
เม็ดเต็มเป็นไง อย่างนี้เป็นไง
เนี่ย
สวยด้วย
โอ้โหผิวสวย
เกษตรกรครับมาดูใกล้ๆเป็นไงฮะดูแล้ว
ผิวของเม็ดสวยมาก โอ้โห
สวยดีครับ
สวยไหม
สวยดี
อย่างนี้ได้ราคาไหม
นี่
อืมครับผม
ดูนี่
อย่างนี้ได้ราคาไหม
โอ
ได้ครับ
้
เหรอ
เนี่ยเม็ดเต็มเม็ดเต็งนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ครับ ใช่ใช่ใช่ฮะ
เหมือนบวมน้ำเลยไหม
โอ
อ่า
้
โอ้โห
มันสมบูรณ์อ่ะ
อันนี้ถั่วแก่พร้อมจะเก็บเกี่ยวหรือยังเนี่ย
ยังครับ
เหรออีกกี่วัน
อีกประมาณครึ่งเดือนครับ
เหรอคือครึ่งเดือนนะในฝักแต่ละฝักเนี่ยเม็ดเต็มฝักเลยแล้วในแต่ละเม็ดเนี่ยถือว่าเม็ดสมบูรณ์ไหมให้ดูเม็ดกัน
สมดีสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ดี
ครับ
น้ำหนักมันดีไหม
ดี
เรารู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าเม็ดมันสวยมันก็น้ำหนักต้องดีครับ
เหรอฮะที่มาดูในชาวบ้านเขาแห่มาดูกันเลยเขาบอกดีจังเลยเนี่ย จริงไหม
จริงครับ
จริงนะ
ครับ
มาดูถั่วเขียวมันสมบูรณ์จริงๆเลยที่เนี่ยนะ
ก็เมื่อกี้ผมบอกไงมันเป็นหวีหวีหวีเงี้ย
พอผลออกมาอย่างนี้ปั๊บเกษตรมนที่เขาเอามาให้คุณพี่ใช้เขาว่าไง
เราก็ภูมิใจครับ
เห็นถั่วเขียววันนี้แล้วเป็นไงบ้างแปลงนี้
ดีครับ
ดียังไงฮะ
มันเป็นพวกเป็น ดกดี
เหรอ
ครับ
ดกดี
ครับ
โอ้ปกติเคยเห็นมันดกสักขนาดนี้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นครับ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะ
เพิ่งเคยเห็นครับ
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะยืนยันนะ
ครับยืนยันครับ
ยืนยันนะ
ครับ
อยู่บ้านใกล้ๆเกษตรกรเนี่ยนะ
ครับ
ครับผมครับอ้าวคุณพี่คนหนึ่งเห็นถั่ววันนี้แล้วคิดยังไงบ้าง
ภูมิใจหลายอยู่มันดกดีอยู่
เหรอ
เพราะว่าแถวบ้าน เอาไปแล้วเราไปให้เขาลองเบิ่งแล้วเพราะว่าเจ้าของประกล้าศใส่ย่านเกษตรตัว
อ่า
ก็เลยไปลองลองแล้วแล้ว เขาว่า ไปเอามาคืนทันทีเลย
อ่า
เขาไปซื้อมาคืนเพราะว่าเขายืมไปก่อน
อืม
บัดนี้เอาไปสีดแล้วแล้วเห็นผล
อืมอืมอืม
ดกคัก
ดกคักๆเลยนะ
แถวข้างบ้านที่แปลงข้างกัน เขาไปเบิ้งแล้วแล้วเขาว่ามักทั่วอีหยังมาดกเป็นตะย่านแท้
โอ้ โหเคยเห็นอย่างนี้มาก่อนไหมเนี่ยมันดกซะขนาดเนี้ย
บ่เคยจ้ะ
เหรอ
จ้ะ
โอ้รวยแน่คนนี้นะ
จ้ะ
เป็นพยานยืนยันนะคุณพี่อะไรนะ
สำลิดจำหลัดลาบจ้ะ
คุณสำลิดเขายืนยันนะฮะบอกว่าที่เนี่ยดกจริงๆชนิดฟลายเนี่ยนะ
จ้ะ
ผมก็ไซส์มาก็ว่า ตัวนี้ไซส์ดีครับ
อ่า
คุณภาพเขาดี
ยืนยัน
ครับ
เออไม่ได้บังคับให้พูดไหมเนี่ย
ครับ
บังคับไหมผมกับคุณชัยบังคับให้พูดไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับนะ
ครับ
ไม่ได้บังคับอ่ะผู้แนะนำลุงนันฮะเชิญฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมขอก็ขอฝากถึงเกษตรกรนะครับ คือนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย เป็นสารที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ เป็นสารชนิดเข้มข้นครับผมอ่าปลอดภัยต่อผู้ใช้และผู้บริโภค
เออ ครับ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ของเรานะฮะอ่าเป็นสารชีวภาพ
อืม
นะครับฮะสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับผม
อ่า
อ่า
ยืนยันเลยนะ
ยืนยันเลยครับสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับผมอ่า
นี่ แม่ทีมแม่ทีมใหญ่แม่ทีมใหญ่
อ่า
ลองลอง
แม่ทีมใหญ่ฮะเป็นไงบ้าง
ครับโอ้โหมาเห็นแล้ว
ดูเห็นแล้ว
เป็นไงฮะที่คุณเจรัตบอกเป็นหวีหวี อันนี้มันสุดยอดจริงๆครับมันแตกแขนงได้หลายอันฮะบางต้น
โอ้โห หลายชั้นเลยนะ
ถึงห้าช่อ
โอ้
นะครับ แล้วก็คืออย่างนี้มันหนาไปหมดเลยอะ
อืม
จากที่เราเคยเห็นนะทางฐานะที่ผมก็เคยทำเกษตรมาทำนาด้วยอะไรด้วยนะฮะตัว
ครับ
ปกติแล้วมันจะมีอยู่ช่อหรือสองช่อ
อืม
แต่นี่มันแตกกิ่งได้มากฮะเนี่ยตั้งสี่ห้าช่อเนี่ย
ขึ้นมาข้างบนอีกนี่
นะครับ
โอ้โห
แล้วมันออกมาเรื่อยฮะเนี่ย
มันก็จะทำให้ผลผลิตเยอะขึ้นดิ
เยอะครับ เพราะว่ามันจำนวนช่อมันเยอะ
จำนวนช่อมันเยอะขึ้น
ใช่ไหม ผลผลิตมันก็เยอะแล้วมันไม่ใช่
อืม
ช่อนึงมันหลายฝักอะห้าหกฝักอะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ โอ้โหประทับใจเลย
เป็นสองเท่าประทับใจมาก
ถ้าพืชผลผลผลิตมันสมบูรณ์อย่างนี้ ราคามันต้องดีตามนะอย่างน้อยๆปริมาณมันก็เยอะถูกไหม
ครับ
อย่างไรปริมาณมันเยอะเพราะฉะนั้นรายได้ต่อเกษตรกรสู่กระเป๋าเยอะแน่ปีนี้ รายงานตรงจากหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มัน